ดอกสวยเด้อ สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าหาสมุนไพรครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามารู้จัก ต้นเปล้าทองหรือว่าต้นมะยมป่าครับพี่น้องครับ กำลังเป็นหมากครับมาเบิ่งดูล่ะครับ ต้นเปล้าทองครับ หรือว่ามะยมป่าครับ นี่ผลของเขาครับมะยมป่า เขาก็ใบของเขาก็คล้ายๆต้นเปล้าเลยครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรสำหรับ แม่อยู่ไฟครับ ต้มน้ำอาบแก้ผื่นแก้คันครับพี่น้องครับนี่ครับ ต้นบางใหญ่นะครับพี่น้อง ลำต้นขาวนวล สีน้ำตาลขาวนวลครับ นี่นะครับต้นของเขาครับ อันนี้ใบของเขาครับ ใบเขียวมันดีครับ ต้นเปล้าทองหรือว่าต้น มะยมป่าครับ เปล้าทองครับหรือว่ามะยมป่าครับ เป็นสมุนไพรสำหรับแก้ผื่นแก้คันครับสำหรับแม่อยู่ไฟอาจต้มน้ำอาบครับพี่น้องครับ ใบใส่ลูกประคบด้วยครับพี่น้องครับเอาไปตากแห้งขั่วครับพี่น้องครับใส่สำหรับลูกประคบครับ และกับ เป็นสมุนไพรแม่อยู่ไฟครับต้มน้ำอาบครับ ใบของเขานี่ครับแก้ปวดเมื่อย แก้ปวดตามคอครับพี่น้องครับ ต้มน้ำอาบครับ ต้มน้ำดื่มก็ได้ครับพี่น้องครับลำต้นของเขานี่ครับ ลำต้นของเขาครับ สีน้ำตาล อันนี้ต้นเล็กของเขาครับ ต้มน้ำดื่มครับพี่น้องครับลำต้นของมะยมป่าหรือว่าเปล้าทองครับ เป็นสมุนไพรแก้อาการปวดเมื่อยปวดตามคอครับ ลำต้นและใบครับ ใช้ต้มน้ำดื่ม เป็นสมุนไพรแก้โรคหอบหืด แก้ไอครับ ลำต้นของเขาครับ และใบด้วยครับ เป็นสมุนไพรช่วยกระตุ้นกำหนัดพร้อมด้วยครับพี่น้องครับ บำรุงร่างกายกระตุ้นกำหนัดครับ มะยมป่าหรือว่าเปล้าทองครับ ในภาษานครพนมครับ ใบของเขานี่ครับ ตำพอกแผล แก้แผลอักเสบครับพี่น้องครับ แม่อยู่ไฟก็อาบน้ำ สำหรับแก้แผลอักเสบครับพี่น้องครับ เป็นสมุนใบช่วยห้ามเลือดครับ แก้ผื่นคัน ยับยั้งแบคทีเรียครับ ใบของเขามีจุดน้ำมันทั่วไปครับพี่น้องครับ สำหรับทำลูกประคบและกะต้มน้ำอาบของแม่อยู่ไฟแม่อยู่ก่ำครับ เขาออกดอกในเดือนกันยาตุลาครับ อันนี้เดือนธันวาแล้วครับ มีผลให้ชมแล้วครับ ผลของเขากินบ่ได้นะครับเด้อ แต่เป็นสมุนไพรครับ ผลของเขาครับ ต้นมะยมป่าหรือครับพี่น้องครับ หรือว่าเปล้าทองนี่ครับ ในตำราอีสานครับ ใส่เปลือกต้นกับเนื้อมะพร้าวแก่ครับ แล้วก็หัวเหง้าขมิ้นชันครับ ตำทาผิว แก้อาการคันตามผิวหนังครับ เป็นสมุนไพรแก้โรคกลากโรคเกลื้อนครับพี่น้องครับ ใบและผลก็ใส่เป็นลูกประคบครับพี่น้องครับ ไปคั่วครับ ส่วนประกอบของลูกประคบครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็พามารู้จักต้นมะยมป่าหรือว่าต้นเปล้าทองครับ ใบของเขาก็คล้ายๆต้นเป้าชนิดหนึ่งเลยครับพี่น้องครับ คล้ายๆเป้าน้อยเป้าใหญ่ครับ ครับ ลักษณะใบของเขาครับ แต่เป็นเปล้าทองครับ หรือว่าต้นมะยมป่าครับ เป็นสมุนไพรแม่อยู่ก่ำ และก็เป็นส่วนประกอบของลูกประคบครับพี่น้องครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ Esan Madame Tik นะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ